สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวเตียงเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงสิมาล่าต่อเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นอะไรตอนค่ำแล้วนี่ กำลังส่งนักสำรวจเข้าไปเนี่ย เพิ่นนั่งเฝ้า
นักสำรวจเตะต่อเลย
เออ เกียมเนาะ เฮาถ่ามันมืดก่อน มืดแล้วเฮาสิเริ่มเลย ปฏิบัติการเนาะ ตอนนี้มันยังค่ำอยู่ บ่ทันได้มืดคักปานใด รอให้มืดกว่านี้ก่อน เฮาจะสิลงมือ ถ่าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นักสำรวจก็ยังมืดอยู่เลย
นักสำรวจก็ยังมืดบ่แฮงเลย ยังมืดๆอยู่นี่ เห็นนักสำรวจเฮา เชี่ยวชาญเฮา นี่เชี่ยวชาญเตรียมโตแล้วพี่น้อง
บนป่าคักเนาะ
มาถ่าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นจั่งใด
ถ่ายเอาเฮาดูว่า เฮาก็จะเข้านำเด้
ปลดหมวกก่อนนะพี่น้องเด้อ พากันนั่งถ่าอยู่นี่แล้วนี่ เด้ ผู้เชี่ยวชาญผู้หนึ่งกะ
มีเหล้าขาวนำเนาะมื้อนี้เนาะ เอาจอกมา
เตรียม
จอกมา
รอถ่า ถ่ามันค่ำ ใจเย็นไว้ ค่ำจักหน่อยสิลงมือ เริ่มปฏิบัติการแล้วพี่น้อง แหย่ไวๆได้ไหม
มาถ่ายใกล้ๆ มันไม่เห็นไฟ ปิด ปิด
ไฟบ่แหย่นะ มอดแม่โทรศัพท์ มอดโทรศัพท์ กำลังเริ่มเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนั้นดิ ให้น้ำมัน เอาน้ำมันใส่นะ
บ่ได้แล้ว
พอแล้ว เวรกรรมต่อกันนะ เจ้าบ้านเนาะ
ກຳລັງກຽມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັກໜ້ອຍຊິເຂົ້າໄປເອົາ. ຖ້າກະປະມານແມ່ມັນເມົາກ່ອນເນາະ ເມົາຄວັນໄຟກ່ອນ ເຮົາຈຶ່ງເຂົ້າໄປເອົາໄດ້. ຫຍັບຂຶ້ນໄປເທິງໄດ້ໄໝເຮີ້ຍ? ເອີ ຜ້າບັດມີບໍ່ໃນລົດນະ? ຍູ້ໄປໜ້າອີກ ໃຫຍ່ ຍູ້ໄປໜ້າອີກນິດໜຶ່ງ ໃຫ້ມັນ ບໍ່ ເຮົາອູດແລ້ວ ເຮົາກໍເຂົ້າໄປຕັດເລີຍກ່ອນນີ້.
ມາແລ້ວ
ນີ້ເນາະ ແມ່ມັນຍັງເຕັມຢູ່ເທິງຫຼັງກໍ <coughs> ຈ້ຳເທື່ອລະນະ ໄຟນະ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງດອກ.
ມັນຕາຍເລີຍນະ. ເຂົ້າໄປຕັດກັນ ເຂົ້າໄປຕັດ
ຄ່ອຍນີ້ເຂົ້ານະ.
ໂອ້ຍ ດັບຈັກໜ້ອຍກ່ອນນະ.
ຖ້າດັບໄຟກ່ອນ ຊຸມຊັ້ນນະ ໄຟບໍ່ຕ້ອງຢ້ານມັນໄໝ້ດອກ ສຸກກໍກິນເລີຍກ່ອນເນາະ.
ຄ້າງຢູ່ຂ້າງເຮົານີ້ ຂິວ ເອີ ຂ້າງໄປນະ.
ມາເບິ່ງນະພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ບໍ່ຫຼືບໍ່ໄດ້.
ລືມເກັບແມ່ເດີ ເມືອທອດນະ.
ເມືອທອດບໍ່?
ເກັບແມ່ມັນ.
ໂອ້ຍ ເກັບມັນຢູ່ໃນຮັງກໍໄດ້.
ເຫຼືອເຟືອ.
ພໍໄດ້ທອດເຮັດເມນູຕໍ່ໄປ.
ນ້ຳມັນບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ. ກໍໄດ້ບາດ ຢ້ານກັນມາກນະ. ໃໝ່ສຸດຕົວນີ້ກໍສຳເລັດຜົນ ເອົາເລີຍ.
ນີ້ເດີ ຜ່າເດີ.
ໂອ້ ເຈົ້າເຂົ້າໄປຕັດເລີຍ.
ຄ່ອຍໆ ນີ້ເຂົ້ານະ. ວ່າ
ຢູ່ໄກເລີຍ.
ອອກໄກແລ້ວ.
ເອີ ມັນບໍ່ໄດ້ຊົມເທົ່າໃດ.
ເຂົ້າໄປຕັດນີ້.
ຫາແຕ່ນ້ຳມັນຊິ
ເອົາຜ້າໄປໃຫ້.
ອ້າວ ພໍ່ໃຫຍ່ຕັດ ເຈົ້ານີ້ຈັງຫັນ.
ນີ້ເບິ່ງອັນນີ້ມັນ
ຕົວຊິເຂົ້າໄປຈູດນີ້ເນາະ.
ຜູ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າເນາະ ບ່າວຕຽງບໍ່ກ້າເຂົ້າ.
ต่อก็ย่าน
<laughs> ย่านเมียเนี่ย ย่านโตเนี่ยเนาะ เอา อย่าว่ากันพี่น้อง เบิ่งหน่วยปฏิบัติการเฮา หน่วยซิลเฮาก็มีนะ
เห็นอยู่บ่หน้าหน่วยซิลนี่
เออ
มันบ่เห็นบ่ได้ มันมืด
คนแฮงมืดเนาะนะ หน่วยซิลหั่น
เออ
บายเลยพ่อใหญ่
ตัดเลย
ข้างล่าง ไปเข้าเมือได้ยันเขามาเห็น หน่อยเฮ้ย หน่อย
<coughs> จักหน่อยค่อยสิอยากได้นำเนาะ อ่ะ เริ่ม ตัด ตัด
โอ้ มากเลย
มากอยู่บ่
คือบ่เห็นปานใดวะ ลงมาก่อน มากอยู่ มากอยู่ มากอยู่
ซุ้มสิอีกนะ เฮาว่าไฟนะ
หมามันไหม้
ไหม้
คู่เอาแต่กันเลย
ทางเทิงมันยัง ทางเทิง
นั่นแหละ อย่าว่าจะแม่มันขอนคือตอนก่อนน่ะนะ
ก่อนก็ยังมันยาวเลย
ตัดเลย เอาไปถิ่มได้ไหม เนี่ย ดึงออกมาเลย เตรียมเนาะ สิเอาเมือแล้ว กำลังตัดเนาะพี่น้อง ถือลงรถ
มือต้นพ่อ